เป็นแคมปิ้งแห่งใหม่นะคะ ก็ถูกใจนักท่องเที่ยวกันเป็นอย่างมากเลย ทุเรียนบ้านนะคะ ที่กำลังให้ผลผลิตอยู่ในตอนนี้ค่ะ แต่ละสวนก็มีทุเรียนหล่นวันละไม่ต่ำกว่าสามเข่ง จนชาวสวนเนี่ยต้องไปนอนในสวนทุเรียนเพื่อรอเก็บทุเรียนนะคะออกสู่ตลาด ราคาทุเรียนพื้นเมืองนะคะ ตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาท ก็สร้างรายได้ให้กับชาวสวนในช่วงนี้กันเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งทุเรียนพื้นเมืองนะคะ มักจะปลูกกันตามไหล่เขา แล้วก็ปลูกร่วมกับผลไม้หลากหลายชนิดเลย อย่างเช่นลองกองจำปาดะ สภาพอากาศบนเนินเขาค่อนข้างดีค่ะ ยามเช้าก็จะมีหมอกไหลอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็สดชื่น ชาวสวนจึงเห็นว่าหากทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกร ให้มีการตั้งแคมปิ้งกลางสวนทุเรียนพื้นบ้านปิ้งย่างเก็บทุเรียนหล่นมากินสดๆ มีการดริปกาแฟทำให้บรรยากาศเนี่ยน่าท่องเที่ยวไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ชาวสวนในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลวังประจันอำเภอควนโดน จึงได้สร้างที่พักตามเนินเขานั่นแหละค่ะในสวนทุเรียนเลย เปิดจุดแคมปิ้งดื่มกาแฟแลทุเรียนบ้าน เบื้องต้นนะคะ เปิดสองจุดคือที่กูลิงแคมป์ที่ควนกูลิงค่ะ แล้วก็ควนสิบพี่น้องโดยทั้งสองจุดมีนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักแล้วก็สนุกสนานนะคะ พี่เป้เคยไปเที่ยวแคมปิ้งแบบนี้ไหม
ยังไม่เคยเลย
ต้องลองจริงๆแล้วมันก็จะมีปกติแล้วก็จะมีบุฟเฟ่อาหารบุฟเฟ่เครื่องดื่มนะคะเที่ยวชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้
อืม
แต่รอบนี้เรามีทุเรียนให้กินได้ตลอดเลยไม่อั้นเลยนะคะ อย่างชาวบ้านนะคะ หมู่ที่สี่ตำบลวังประจันเนี่ยบอกว่าสำหรับคำว่าควนกุลิงมาจากลักษณะของทุเรียนที่ร่วงหล่นแล้วก็จะกลิ้งลงสู่พื้นด้านล่าง กุลิงค่ะเป็นภาษามาลายูแปลว่ากลิ้ง ส่วนที่พักตอนนี้ค่ะของตนเองก็รองรับได้ ยี่สิบ คน หากนักท่องเที่ยวที่จะเอาเต็นท์มาเองนะคะ ค่าสถานที่แล้วก็ค่ากินทุเรียนอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นเอง หากเช่าเต็นท์หรือว่าที่พักนะคะ บนควนหัวละ สามร้อย บาท ส่วนใหญ่จะมาแบบเหมาจ่ายค่ะ กี่คนก็ได้ผลไม้ไม่อั้นกรุ๊ปละ สองพัน บาท ซึ่งตอนนี้ค่ะทริปท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งในสวนทุเรียนพื้นเมืองก็กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย เนื่องจากอากาศก็ดีนะคะ ช่วงนี้ทุเรียนที่กินก็เป็นทุเรียนปลอดสารพิษ และก็กินทุเรียนแบบไม่อั้นด้วย ลูกค้าก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย นักท่องเที่ยวสามจังหวัด แล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะ หากหมดช่วงทุเรียนก็ตามต่อด้วยจำปาดะ หากหมดฤดูกาลผลไม้ก็สามารถมาเที่ยวพักกันได้ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย
ครับ